สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok ก็ woy-y tv พิมพ์ง่ายๆครับ WOY-Y TV ทีนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง woy-y tv ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดี TikTok ก็ดี นะครับหรือ Facebook ก็ดี ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ วันนี้เจ้าชายจะเสนอคำว่าเวทีแห่งนี้ไม่มีนักร้อง เวทีแห่งนี้ไม่มีนักร้องเกิดจากอะไรครับ เวทีไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เวทีพวกเหมือนเล่นขายของ คณะกรรมการประกวด ก็ไม่มีเงียบหายครับคณะกรรมการประกวดศิลปินนักร้องเนี่ยนะฮะการตัดสินก็ไม่เกิดขึ้นนะ แสดงว่าเวทีนี้ห่วยแตก เวทีไร้ความศักดิ์สิทธิ์เวทีกระจอก เวทีประกวดนี้ใช้ชื่อว่าเวทีครม.อนุทินหนึ่งหรือว่าหนูหนึ่งครับ ประกอบไปด้วยใครครับ รางวัลที่รอมอบรางวัลสมน้ำหน้าคุณให้อยู่ตอนนี้นะครับ อนุทิน ลูกใครครับ ลูกสมศักดิ์ เสียเตออ่างทอง ลูกของเนวิน ที่คดีโกงเขากระโดงอยู่ทุกวันนี้ นะนอกนั้นก็มี ศิลปินประกอบในเวทีแห่งนี้ผู้กองธรรมนัสเรื่องจริยธรรมมันคือแป้ง นะครับสุชาติชมกลิ่นเรื่องกรณีเรื่องแรงงาน และก็อีกหลายคนครับ ที่ผิดจริยธรรมอยู่ตรงนี้นะฮะ ชาดาไทยเศษ เรื่องของเจ้าพ่อ เยอะครับท่านผู้ชมครับตัวอนุทินเองมีเกี่ยวพันกับเรื่องอะไรครับ การรับสัมปทานบริษัทโคตรพ่อโคตรแม่ ของอนุทินคือชิโนไทย พระรามสอง สะพานถล่มเสียชีวิตเงียบกริบ ตั้งครม.ขึ้นมาเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ รับราชโองการเพื่อแต่งตั้งไปทำหน้าที่กันนู่นนี่นั่น แผ่นดินถล่ม ถ้าลองเป็นในเครือของ ตระกูลชินวัตร ปากหอยปากปูปากกุ้งปากหมาปากเหี้ยปากโคตรพ่อโคตรแม่ปากสวะสวะปามปากส้วมปากอะไรมาหมดครับ มาเยอะนะฮะ แค่ยังไม่รับตำแหน่งเลย แค่ถวายสัตว์เสร็จปุ๊บธรณีสูบมันจะมีคำนี้ทันทีเลย สลิมส้มน้ำเงินหายหัวหมด พวกขี้คอก ควายประท้วง เงียบ ไอ้หน้าเหี้ย นักร้องนู่นนี่นั่นหายหมดเวทีแห่งนี้ครับเพราะอะไรครับมันขาดความศักดิ์สิทธิ์ การแต่งตั้งครม.นี่หัวเราะครับ อยู่4 เดือนแต่มึงเกิน4 เดือนก็แล้วกันแล้วบอกยุบแน่นอนเพื่อคะแนนที่จะได้เปรียบ เด็กอมมือเขาก็รู้มึงยุบเพื่อรักษาว่ามึงจะได้ไปหาเสียงว่ากูรักษาคำมั่นคำสัญญาแต่ไม่ใช่หรอกครับ มึงมาเพื่อคดีความด้วย คดีหัวสวคดี ที่สาธารณะไปทำสนามบินรันเวย์ส่วนตัวที่ปากช่อง นะครับรวมไปถึงคดีเขากระโดง และบ่อนคาสิโน นะครับ สมัยแพทองธารอย่าเปิดด่านไม่เปิดด่านเขาไม่เปิดด่านให้เขมรอดตายวันนี้อนุทินแต่งตั้งปุ๊บครม.ยังไม่เรียบร้อยเปิดด่านแล้วเปิดเผยออกมาบ่อนคาสิโนนั้นพวกนักการเมืองพวกนี้มีเอี่ยวทั้งนั้น ทีนี้ก็ถามไปถึงคณะกรรมการ นะฮะเวทีประกวดร้องเพลง เวทีของอนุทินนี่นะฮะ ไร้ความศักดิ์สิทธิ์กระจอกปปช.หายหัวเงียบ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเงียบกริบควย ไอ้ควยกกต.ด้วย ทีนี้นักร้องทั้งหลายครับไอ้เรื่องร้องไอ้นู่นไอ้นี่ ที่จะมาสรรหามาเลยครับนักกฎหมาย ของพันธมอกพันธมิตรสีน้ำงอกน้ำเงิน หายหัวมาเลย ทุย โคตรกระจอก โคตรกระจอก แสดงว่าถ้วยประกวดร้องเพลงของครม.หนูหนึ่ง มึงก็เป็นแค่อะไรครับ ถ้วยล้างตีนไอ้สัตว์ ศิลปินนักร้องไม่มีคณะกรรมการเงียบ เพราะคณะกรรมการนะครับเวทีแห่งนี้นะฮะสตง.มึงก็เงียบเลยนะไอ้ตึกถล่มเนี่ยสตง.พวกมึงก็เงียบด้วย ไอ้พวกหน้าเหี้ยทั้งหลายนะ ไอ้สมองกวงทั้งหลายที่เชียร์พันธมิตรนะฮะสลิมกปปส.ครับน้ำเงินส้มทั้งหลายฮะ แดกขี้อยู่แล้วครับ เช็ดปากยังไม่เสร็จเหรอ เช็ดขี้หมายังไม่เสร็จเราไปแดกขี้หมากันดีกว่า ฮะแดกขี้กันอยู่ไม่เสร็จเหรอเสร็จ นะไปดูส้วมกันอยู่เหรอ หายหัวหมดเลยไอ้สัตว์เวทีแห่งนี้ไม่มีนักร้องเนี่ยนะครับ